เรียกได้ว่าเกมนี้ต้นเกมรีมิกถึงกับนั่งเครียดนะเพราะเพียงแค่ สอง นาทีนั้นโดนไทยนำไปถึง สี่ศูนย์ นะก็มาดูกันว่า reaction ของรีมิกนะต้นเกมแล้วก็ท้ายเกมนั้นจะเป็นไงเดี๋ยวมารับชมเกมนี้ไปพร้อม
เบื่อไหมเวลาจะซื้อหรือจะขาย ไอ ดี เกมทีไรโดนโกงทุกทีนี่เลยขอแนะนำเพจแอดมินต้น
No.
ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ที่ดีที่สุดณตอนนี้มี ไอ ดี ให้เลือกเพียบเริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาทเท่านั้น และใครที่เบื่อหรืออยากจะขาย ไอ ดี เกม ROV ก็สามารถขายได้ที่เพจเช่นกันเพจแท้ยอดไลค์แปดหมื่นเดี๋ยวจะแปะลิงก์เพจไว้ให้ใต้คลิปขอบคุณมากครับ
Okay.
นิกหรือว่าจะเข้าไปฆ่าฝั่งข้ามเพื่อให้เพื่อนเนี่ยมีโอกาสได้เปรียบฮะ
ล้วงเราค่อนข้างยากครับ อย่างที่บอกว่าเรามีทั้งตัวล้าง ซี ซี นะครับ แล้วก็ยังมี ซี ซี หนาอีกด้วยฮะ
มาเลยครับเปิดเกมแรกครับเดินกันนะยังไม่มีการ invade ใดๆทั้งสิ้นนะ
ไปละ
เดินไปครับรีมิกโอ้โหเลือก เลือกเลือกทิ้งเลยฮะ
อย่าไปยุ่งกับเขา เขาอยากได้อะไรก็ให้เขาไปนะฮะกับการเราก็ไปเช่นเดียวกันครับ
ครับ แต่เราจะออกตัวช้ากว่าในรอบนี้และเขาดึง red buff แล้วด้วยฮะ
โอ้แล้วเลือกมาเอาเลือกไม่เสียเวลานะครับ แต่คลิปได้ทันทีฮะ
ครับ
เปิดเกมออกมาค่อนข้างที่จะเสียเปรียบครับ อืม
เขาได้ buff แต่ว่าเรายังไม่ได้อะไรเนี่ยตัวดับเบิลโนเซเรกเนี่ยบอกเลยว่าตามหลังครับเรื่องของการเงินและเลเวลแน่นอน
ก็รบกวนน้องๆนะครับ ถึงแม้ว่าจะเช้าสักนิดหนึ่ง
ครับ
รบกวนกดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางการถ่ายทอดสดเลยนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็น Nimo ที วี นะครับ YouTube Facebook Garena Live ครับรวมถึง Water ที วี ที่อยู่ในเกมด้วยฮะ
ครับ เพราะว่าตัวแปรของเกมนี้น่าจะเป็นทางด้านของจุนจุนชักหน้าครับ กับทางด้านของมอสนะครับ ที่อ่าจุนจุนที่เล่นทางด้านของแกรกนะฮะ
ครับ
แล้วก็มอสที่เล่นทางด้านของชักหน้านั่นเอง
หนานหวานเนี่ยหนานหวานยิ่งหวานเจี๊ยบเนี่ยแต่ไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์อย่างไรหลังจากนี้
เนี่ยรีมิกครับ ไม่รู้ว่าวันนี้เป็นรีมิกหรือว่าเป็นรีแลกนะฮะ
อ้าวครับมาซุ่ม
ไม่รู้ว่าโค้ชจะปลุกรีแลกออกมาได้หรือไม่
แต่เรื่อง ระยะการทำ skill หรือว่าทำ combo ของทูเรนเนี่ยมันก็เรียกว่าสั้นกว่าแรชอยู่แล้ว
ครับ
อ่าคือต้องเอาตัวเข้าไปแลกแหละแต่ว่าเรื่อง damage ที่จะตามมาเป็นแบบ overtime หลังจากติด Thunderclap เนี่ยมันมีมากกว่า
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นอย่าทำให้เขาติด Thunderclap บ่อยๆเนี่ยหรือไม่ควรจะเอาหน้าไปรับ skill
แต่เป็น main กันเลยนะหลานวานเนี่ย
นี่ครับเมนมาแล้วครับเปิดที่ Abyssal Dragon ทั้งสองทีมครับเหมือนจะไม่ยอมและดึงได้แต่มันโดนตัวเองครับแต่กระโดดหนีออกมาได้แต่จริงซ้ำเป็นจังหวะนี้อาดูอินประกบด้านหลังครับแต่ว่าด้านหลังก็ไม่มีคนมาเหมือนกันและมีมาร์คโดนเก็บ
โอ้แล้วดึง เบกกี้มาฮะ
first blood ไปก่อนครับและเสียไปแล้วสามตัวด้วยกันครับสำหรับไทยแลนด์ครับโดยทางด้านของจีนไม่เสียเลยสักคนครับและตามไปที่เชอรี่ที่อยู่ในป้อมและตายไปอีกหนึ่งตัวครับโอ้โหได้ทั้งคนได้ทั้งป้อมครับเจน
โอ้โห โอ้โห นี่แหละครับนะฮะ แต่ยังคงมีความหวังอยู่ครับ รีมิกฮะ ยังฟรีอยู่ฮะ แต่ดูครับจังหวะนี้ฮะ ติด stack ด้วยนะครับ เข้าไปอีกลึกไม่ได้ฮะ แล้วเมกกี้ครับ เข้ามาเติมฮะจากเลนบนนะฮะ ขอทางด้านของมีมาร์คร่วงไปก่อนเลยครับ ทางด้านของมอสก็ตายตามไปติดครับ เชอรี่ที่อึดที่สุดก็ไม่รอดครับ ตายอยู่ในคาป้อมตัวเองฮะ
เปิดไม่ดีนะครับคือเปิดในระยะที่ยังไม่เห็นฟินิกของฝั่งตรงข้ามครับ โอ้และไหลลึกเข้าไปอะ
ห่างกันอยู่ สองพัน ในช่วงของต้นเกมก็นับว่าเยอะอยู่พอสมควรนะครับ
เยอะครับ
แล้วตัวอย่างรีมิกเองก็ของตามนะทางด้านของสกัดนะครับเหม่งยี่ฮะ
อ่าเนี่ย ตอนนี้ต้องมาลุ้นกันนะว่าใน fight ต่อไปหน้า Abyssal Dragon ครับไทยแลนด์จะดึงสวิงนะครับความได้เปรียบกลับมาได้หรือไม่ครับและดูดมอสเลยฮะ
โอ้โดนดูดฮะ ดีครับมี Energy Surge ครับเพราะว่าเลเวลสามนั่นเองนะยังไม่มี Chaos Protection ครับ
ครับ ตกกระจายเลยฮะเมื่อกี้อยู่ดีก็เดินผ่านหน้าเขาครับเหมือนจะบีบครับสี่สิบสี่วินาทีครับมังกรตัวที่สองจะเกิดฮะ
แล้วมาแล้ว แล้วมาแล้ว
และเหมือนจะป้อมด้านล่างดึงเข้าไปเชลลี่โดนหนักหน่วงมากครับและ knock up ติดไปสองครับและทีมไทยเข้ามาเหมือนจะช้าเกินไปที่จะช่วยเชลลี่ได้แต่ว่าดับปูโชลิวเคนไปจังหวะนี้เหมือนจะดูดีครับเก็บไปได้หนึ่งครับมอสพุ่งเข้าไปหาฝั่งข้ามและดับเบิลตัวเองครับพยายามจะยิงโอ้ยแต่เจอ
เรามาเติมอยู่ โอ้สวยอะ ได้อยู่ โอ้
skill กลับมาเกือบตายฮะโอ้โหได้มาสอง kill ครับแต่ด้านหลังเหมยยี่ครับมาแบบนี้ลุมเลยฮะและฝั่งด้านหน้าก็บีบเข้ามาเอาแล้วครับพยายามจะดัน
แล้วเหม่งยี่มา อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
creep เข้ามาให้ได้ครับแต่ตอนนี้ยิงโดนติด creep ไปหกร้อยครับแต่ว่าเปิดครับ
โอ้ยปัดไม่อยากโดน
ulti ของสกัดครับแต่ยังไม่ได้อะไรไปแต่ตอนนี้จังหวะมันเข้ามาครับหนีไม่รอดจริงๆครับต้องยอมตายครับดับเบิลโอเรกมีมาก็ช่วยอะไรไม่ได้ฮะ
โอ้โห โอ้โหดูจังหวะเมื่อกี้เนี่ยมาหิดจริงๆนะทางด้านของเหม่งอี้ฮะ
แต่ว่าไทยไล่ป้อมแรกไปด้านซ้ายมือนะครับรวมไปถึงทีมจีนครับที่ได้ทั้งป้อมได้ทั้งคนแต่ตอนนี้พยายามจะเอาอัมโซดากอนไม่ได้ครับมันแย่งยากจริงๆจากฟินิกซ์ตัวนี้ของยี่เฉิน
เราต้องแบนเฟนิกซ์แล้วหรือเปล่าครับตอนนี้ผมมีคำถามอยู่ในใจนะฮะ
อาจจะ ลองดูนะว่าถ้าไม่แบนฟินิกซ์แล้วจะเป็นอย่างไรครับเป็นอย่างนี้ฮะ
ก็ต้องลองก่อนนะครับเพราะว่าฟินิกซ์มันเป็นตัวที่ถ้าแบนไปค่อนข้างที่จะเปลืองสล็อตของการแบนครับ
ครับ
ก็ดูในเกมหน้าครับถ้าเกมนี้เอาไม่อยู่เนี่ยอาจจะต้องมี respect แบนนะฮะในการแบนฟินิกซ์จริงๆครับแต่ว่า ไทยแลนด์เราเองเนี่ยก็เป็นทีมที่ค่อนข้างที่จะเหนียวนะฮะโกงความตายมาหลายครั้งแล้วเพราะงั้นอย่าเพิ่งถอดใจครับ
ครับ อืมถ้าโกง
เพราะตัวอย่างรีมิกเองเนี่ยก็มีทางด้านของ Mantle of Ra แล้วนะฮะ
ถ้าโกงความตายได้เนี่ยอาจจะได้รางวัลพลิกเกมยอดเยี่ยม
ไม่แน่เพราะว่าเฟนิกซ์เองเนี่ยค่อนข้างมีจุดอ่อนในช่วงของท้ายเกม
ครับ
นะฮะ
เอาฮะขึ้นมาด้านบนครับสำหรับฝั่งของจีนเนี่ยหมอโดนติด stack ไปเวลาโดน
โอ้ยิงไปไม่โดนนะ
โดน stack ไปเนี่ยเนี่ยใช้ใส่ช้างช้างยิ้มเลยนะฮะเพราะว่ามันสามารถล้างได้และกดริโนคาริเข้าไปครับเก้าสิบแปดเค
โดนจุน
ครับโดนทางฝั่งดับเบิลโอตัวเล็กยิงอยู่ครับแต่ว่าเหมือนจะไม่ค่อยบาดเจ็บสักเท่าไหร่ครับเหมือน damage จะยังไม่มีครับเป็นอีกแปดครับ stack ไปที่ทางฝั่งของมอสครับแต่ตีครับของมีม้าครับโอ้โหท่าแรกไปครับดูครับยิงหมัดและเก้าสิบแปดเค
ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้โดนสกัดฮะ
โดนเก็บไปอีกหนึ่งตัวครับตอนนี้ไทยแลนด์เริ่มตีกลับคืนมาแต่รีมิกโดนดึงกลับไปแต่กด execute ครับสวนกลับมาจังหวะนี้สวยงามครับโอ้แล้ววิ่งไปที่ตรงกลางครับสำหรับจีนครับหลังจากที่เสียด้านบนต้องได้อะไรกลับมาครับได้ป้อมไปฮะอย่าฆ่าข้าไปแต่ขอป้อมเถอะจีนบอก
เอาเกือบตาย สวย เงินห่างกันอยู่ สองพัน นะครับ ไม่แย่มากครับนะยังต้องลุ้นอยู่ครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วฮะต้องไปลุ้นที่ ดับเบิลโอ ซี เอ กับทางด้านของมีมาร์ครับโอ้แต่ว่าดูเหม่งอี้ฮะ
ครับผมมาฝืนครับจะเอาป้อมให้ได้และรถยิงที่สุดท้ายทันไหมไม่ทันครับป้อมเหลือเลือดนิดเดียวครับแต่เหม่งยี่ฮะ
ไม่กลับฮะ
เอาครับชาร์จอ้าว
ตัดภาพช้ามาดูครับตรงหวะนี้ฮะได้ทางด้านของ เก้าสิบแปด เค ไปครับโอ้ลีไม่โดนดึงฮะแต่ว่าใช้ Execute เก็บทางด้านของจุนๆไปได้ฮะ
โอ้ยแต่ป้อมยังอยู่ครับเมื่อกี้เห็นแค่ชาร์จครับแต่ไม่ได้เข้า โอ้แต่เขาคุม Abyssal Dragon หมดเลยครับ
โอ้โหผูกสัมปทานนะฮะผูกขาดเลยครับเอาอยู่คนเดียวครับเชอรี่เองก็ได้เป็นทางด้านของเมนทอลออฟรานะครับมองไปทางด้านดีๆเนี่ยแผงหน้าเราค่อนข้างที่จะแข็งขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อืมแต่ว่าตัวที่จะต้องรับนับ stack ของเฟนิกซ์อย่างยี่เชนเนี่ย ควรจะเป็นมอสแค่คนเดียวเท่านั้นครับ เป็นคนอื่นนี่บอกเลยว่า หวายวอดหมดฮะ อืมเพราะมอสสามารถที่จะล้าง stack ทิ้งออกได้นะครับ
ตอนนี้นี่ไม่ต้องไม่ต้องครบสี่นะแค่สองผมว่าก็เจ็บแล้วล่ะ
ใช่ครับ โอ้และคุมเหมือนจะเอา Dark Slayer ฮะ
แกเอาได้นะครับแกเอาไวนะ แล้วให้เหมือนให้เพื่อนเปิดแล้วครับเอาเฟนิกซ์ไปหมกอยู่ด้านหลังครับ
บังคับแล้วฮะ
ยิงมาจากข้างหลังกำแพงฮะเพื่อ
พอเห็นว่าเชลลี่อยู่ไกลครับตอนนี้ตี
play safe ฮะ
Dark Slayer ฟรีๆเลยครับสำหรับทางฝั่งของจีนครับและไทยแลนด์พุ่งเข้าไปแบบนี้ครับได้หรือเปล่าครับจังหวะนี้ไม่ได้ Dark Slayer ครับแต่ว่าเหมือนว่าลิมิกจะพุ่งไปหาตัวอย่างเฟนิกซ์แต่เหมือนว่าจะเก็บไม่ลงแต่ด้านซ้ายดับเบิลโดนไล่จากเมยี่ครับที่เล่นหนึ่งฝั่งของสกัดนะแต่จุนๆครับโดนไทยแลนด์ฆ่าไปเหมือนกันแม้ว่าจะได้
ไม่ ได้ฮะ สวยฮะ
Dark Slayer ไปก็จริงแต่เสียไปสี่ตัวครับสำหรับจีนครับเจอไทยแลนด์ช้างใหญ่เหยียบเละเลยฮะ
โอ้ เอาละครับจังหวะเข้าสวยกว่าฮะแล้วต้องชมทางด้านของดับเบิลโอเซเว่นกับมีมาร์กจริงๆนะครับที่รอดพ้นจากทางด้านของเมงอี้ฮะฆาตกรมาจากสกัดได้ฮะ
ยีเชนแม้ว่าจะเอาตัวรอดจากใน fight ได้ก็จริงนะครับแต่สิ่งที่กลับได้ไปเนี่ย มันเหมือนจะได้ไม่คุ้มเสียสักเท่าไหร่ฮะ
แล้วไหลยาวครับเหมือนป้อมล่างนี่เราน่าจะได้ชัวร์แล้วฮะ
เอาป้อมกลางครับ
ป้อมกลางทางด้านของเชอรี่ก็ฝืนครับถึงแม้ว่าจะโดน skill อยู่ก็ตามฮะเอาทางด้านของ tower ได้สอง tower ติดๆครับการเงินกลับมาห่างกันอยู่แค่ ห้าพัน เท่านั้นนะตอนนี้
ห้าร้อยห้าร้อย
ห้าร้อยอ่ะ
อ่า
เออห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อยกลับขอไปอ่า
อ่าเฉียดพันห้าพันห้าอ่า
อ่าอ่าอ่าลดกันเองได้ไหมลดหน่อย
กันเองกันเองกันเองแต่ตอนนี้ครับความหวังเริ่มมานะครับด้านหน้าของจีนเนี่ยไม่สามารถทนทาน damage ของไทยแลนด์ได้นะเห็นได้ชัดเลย เอาดึงไปโอ
โอ้ยนี่แหละ
้ ยไม่ยอมไปครับแล้วเสีย ultimate ไปแล้วแบบนี้ฮะ
อย่างที่บอกครับว่าชักหน้าเนี่ยดึงแล้วมันไม่ไปอะตัวมันหนักครับ
พอตัวหนักเสร็จปุ๊บครับคุมสัมปทานมังกรกลับมาได้แล้วครับสำหรับทางฝั่งของไทยแลนด์ฮะแต่ต้องระวังสกัดที่ดันอยู่เลนบนให้ดีฮะ
แต่ถ้าสกัดไม่เข้า team fight นี่ก็บอกเลยนะครับว่าทางด้านของเชล่าเองก็สู้ยากครับรีมิกไปแล้วครับ
เอาครับไปครับไปกันหรือไปฆ่าครับอืม
ไปกันนะ
เอาไปกันนะ
ฆ่ายากครับบอกเลยฮะ
สกอร์อยู่ที่แปดต่อแปด score kill ครับมองข้ามกันไปครับดูที่ป้อมกันล้วนๆนะ ในเกมนี้ชนะกันที่ป้อมฮะ
เหมือนรีมิกเองจะออกมาเป็นทางด้านของบิวเน้นเป็นทางด้านของการแทงนะครับ
ครับ
แต่ว่าสกัดนี้เน้นเป็น damage นะฮะ
มาขวาเลยครับ
คงอยากให้ รีอ่ารีมิกคงอยากนะในใช้ในการเปิดซะมากกว่า
อ้าวครับเดินกันเป็นเพื่อนเลยครับมอสกับจุนจุนครับและปา stun ไปไม่โดน เก้าสิบแปดเค ครับปาดสวนคืนกลับมามอสเลือกที่จะเปิดครับแต่เหมือนว่าจะไม่สุดนะฮะแต่ลีมิกไปดันซ้ายเนียนแล้วครับ โอ้ต่างคนต่างตัด creep ครับโอ้ต่างคนต่างหาไม่เจอแต่หนานวานครับตอนนี้พยายามจะเดินไปช่วยเหมยยี่ด้านบนครับแต่รีมิกหารู้หรือไม่แต่ตรงกลางมีการเปิด fight กันเกิดขึ้นครับมีคนกำลังจะตายนั่นคือจุนจุนครับเลือดเหลือน้อยมากแต่ดูหน้าจอกันก่อนครับรีมิกโดนฆ่าจากการโดนรุมสองต่อหนึ่งครับเช่นกันครับตรงกลางก็หายไปครับตอนนี้ภาพตัดมาที่ blue buff ของฝั่งจีนครับไทยแลนด์ครับบุกเข้าไปครับแต่เหมือนว่าจะไม่เล็งไปที่ blue buff แต่เชลลี่ครับเปิดไปหาฝั่งตรงข้ามแล้วเก็บยีเชนไม่ได้ตัว
อืมสวยฮะ
damage ของจีนครับเริ่มเหมือนจะเดือดร้อนแล้วจีนครับเพราะไทยแลนด์บุกหนักเหลือเกิน
เสียรีมิกไปนะครับแต่คุ้มอยู่ครับ
อ้าวครับแลกกันไปสองต่อหนึ่งครับและมาที่ป้อมกลางทันทีครับหลังจากที่เขาไม่มี damage ดี พี เอส ครับสิ่งที่เรียกว่าตัว carry ฮะและดันป้อมเข้าไปเจอ stun หน้าป้อมแบบนี้และดูของดับเบิลโอตัวเองบอกเลยว่าแรงครับและกระโดดยื้อชีวิตครับด้วย
โอ้ไถกระบา
skill shock ครับแต่ว่า shutdown มีมาร์คไปได้ครับสำหรับสกัดของจีนนะแต่ด้านหลังครับต้องถอยกลับไปครับสำหรับดับเบิลโอตัวเองก็มีมอสอยู่ข้างหน้าคนเดียวเท่านั้นที่จะกันให้คนนี้และมีลีมิกครับเข้ามาอยู่กลางวงแต่เหมือนว่าจะเปิดไฟด้านหลังกันและยิงมีด่านวันกันและเข้าไปอยู่กลางวงครับและสวยงามแม้ว่าจะโดนดูดตามก็จริงแต่จุนจุนครับไม่สามารถที่จะเก็บดับเบิลโอตัวได้และตามต่อนะครับไปที่จุนจุนแต่มีครับยี่เชนเกิดขึ้นมา
โอ้แล้วเอาไม่ได้ฮะ สวย
save fight ของจีนได้ครับ
ผัดกันลุกผัดกันรับจริงๆครับคู่นี้ การเงินเรายังคงตามอยู่นะครับแต่ว่ารูปแบบเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะดีขึ้นเรื่อยๆฮะแล้วยิ่งลากไป late game เท่าไหร่ทีมเรายิ่งได้เปรียบเท่านั้นนะ
พึบพึบจะจะจะดึงครับจะดึงเหรอฮะจะดึงเหรอครับจะดึงเหรอครับ
โดนไปเกินค้รึ่ง
โอ ยเอาครับเริ่มยิงแรงครับสร้างความปั่นป่วนให้กับฝั่งตรงข้ามเลยครับดับเบิลโอตัวเองครับ
ดับเบิลโอเซเว่นเอ็กซ์เลื่อนมาเป็นทางด้านของโซลิเวอร์นะครับรองเท้าเป็นรองเท้าตีไวฮะ item damage ชิ้นหลักเป็นทางด้านของเคิร์ฟแซนติครับเน้น critical ก่อนนะฮะแล้วน่าจะขึ้นเป็นทางด้านของสลิปสติงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ
เป็นไปได้ครับแต่เมื่อกี้นี่ภาพตัดไปแถว Dark Slayer ไม่ต้องแปลกใจมันตายไปนานแล้วนะและคนได้เป็นจีนก็จริงแต่เหมือนจะไม่ค่อยมีความหมายสักเท่าไหร่
พอได้แล้วตายเลย
ได้ได้แล้วตายเสีย
นะฮะ ตายยับเลยนะฮะเหมือนไม่คุ้มนะครับเรียกว่า trade ไม่คุ้ม
ครับผม
แล้วไทยนี่กดดันนะครับ เรียกว่า control ครึ่ง map เลยก็ว่าได้ครับพับสนามบุกครับตอนนี้
อือหือ การเงินตอนนี้เบียดเข้ามาแบบสูงคัลเลอร์เลยฮะ
สูสี
ใช่ครับอืมพอมีอืมต้องฮะ
อาหารสุดยอด พามพาม
<laughs> จะไปต่อไม่ได้เลยครับแต่ตอนเชลลี่ครับเล็งไปที่ เก้าสิบแปดเค แหละ เก้าสิบแปดเค โดนล้อมมาแม้ว่าจะ stun ไม่โดนแต่เหมือนว่าจะโดนบีบมาที่การช็อกอยู่ด้านล่างดึงมาได้มีมาร์กอยู่กลางวงมีมาร์กตายเร็วเช่นกันกับฝั่งตรงข้ามของ
ไปไหน เอา
เก้าสิบแปดเค ครับโอ้โหดึงมาถูกตัวมอสกันมีมาร์กให้ไม่ทันนะเพราะมัวแต่จะไปฆ่าอยู่ครับ
แม่จังหวะเมื่อกี้พลาดไปนิดนึงครับคือแล้วโดนดึงไปฮะจังหวะที่ดูดมา
ดูดไปครับต้องระวังดับเบิลโอโซเน่ครับอยู่ด้านหน้าแบบนี้ครับมอสกันได้ครับโอ้และโดน stack เข้าไปค่อนข้างจะบาดเจ็บหนักเชลลี่ครับปา stun ครับ ultimate ครับและเล็งไปที่จุนจุนแต่เหมือนว่าดับเบิลโอเซบอกว่าถอยก่อนมันจะยังไม่พร้อมแต่เปิดเคออปเปอเรชั่นและเก็บ shutdown ไปโดยหนานวันและดับเบิลโอเซจะเจอตามติดแบบนี้เป็น
โอ้
double kill จากหนานวันที่ติด stack Thunderclap ครับและแม้ว่าจะ knock up ได้และใช้ ulti ข้ามไปแต่โดนดึงกลับมาจากฝั่งของจีนเป็น
โอ้
triple kill จากหนานวัน
เป็นการสื่อสารผิดพลาดครับแต่โอเซเว่นเอ็กบอกไม่เอาแล้วนะฮะแต่ว่าทางด้านของมอสกับทางด้านของเชอรี่นี่ยังไปเล่าหรือเขาอยู่ครับโอ้แล้วไม่ดีครับเพราะว่าเขาเอาเจทีฟไว้ด้วยฮะทางด้านของยี่เฉิน ดูฮะ
และพุ่งไปตรงกลางกดลิวโนอิคาริอยู่ตรงกลางครับมีมาร์กกับทางฝั่งรีมิกพยายามจะกันบ้านให้ได้ครับไม่ให้เขาถึงมาด้านในฮะ
โอ้สวยอะ โอ้แผนนี่เป็นเรื่องรองเลยครับ เกมนี้ต้องบอกว่า skill player counter everything จริงๆฮะ
ไปยืนพลาดครับเมื่อกี้ โอ้ไปยื้อยื้อนานเกินไปต้องพูดตรงๆเลยฮะ
คือถ้าโดยรวมเนี่ย ห้าห้า เนี่ยเราค่อนข้างที่ได้เปรียบนะครับ เพราะว่าตัวยืนค้ำหน้าเราแข็งกว่า แต่กลับกันครับ ถ้าเราพลาดพลาดท่าไปนิดนึงเนี่ย โอ้โห ต้องบอกเลยว่าทางด้านของจีนครับ เก็บเกี่ยวนะครับ ความได้เปรียบได้รวดเร็วว่องไวจริงๆฮะ
เอาครับและรอบนี้ครับ Dark Slayer ตกเป็นของไทยแบบง่ายได้ครับไร้ซึ่งการป้องกันจากจีนนะต้องดูใน fight หน้าครับด้วย damage เพิ่มมา สามสิบเปอร์เซ็นต์จากไทยแลนด์ครับจะมีผลมากน้อยแค่ไหน มาตรงกลางเงียบโอ้และดึงได้เชลลี่แต่เชลลี่บอกว่าขอบคุณที่ดึงผมครับไม่ได้ดึงตัวสำคัญอย่างมีมาร์คหรือดับเบิลโอเตอร์ครับ
อุ้ยดึงไปได้ฮะ
เก้าสิบแปด เค โดนด้านด้านหน้าแบบนี้ยังหนาอยู่ฮะ
รีมิกจากซ้ายฮะ
ลีมิกรออยู่ครับนี่ฮะ
หอกไปไม่โดนนะ
โบกสะบัดกิโมโนแต่เลือกที่จะเอาป้อมก่อนครับและเรียบร้อยฮะเหมือนจีนจะไม่กล้าบวกครับในขณะที่ไทยแลนด์มี buff ของ Dark Slayer
อย่าลืมนะครับว่า
เอาครับ
mage เราเป็น mage poke นะครับ ระยะที่หนักๆนี้มี buff เพิ่มอย่างนี้นี่บอกเลยสักหมัดนี่แอนแน่นอน
ของตอนนี้นี่
โอ้โหเฟลตทูธครับจากหน้าของเหมิงอี้ฮะ
ไปไกลกันหมดแล้วนะ โอ้และเก็บได้อัพซอดากอนไม่ได้ไม่ฝืนครับไทยแลนด์นะ โอ้สดิสติงครับ
อ่าจะคือเซเลสตินเนี่ยไม่ไม่ได้เพิ่ม damage จากการ critical แล้วนะครับแต่จะเพิ่มความสามารถในเรื่องของการกันสถานะนะครับ
ครับ ใช่ฮะ คือเผื่อโดนดึงยังยังมีโอกาสกระโดดออกมาได้อ่ะ อืม เอาด้านซ้ายครับมีการไล่จากมีมาร์กและสกัดของเหมิงยี่ฮะ แต่ด้านล่างนี่แหละครับที่จะเอาป้อมให้ได้และคุมมาแล้วครับสำหรับไทยแลนด์ครับและปาดปาก stun ไปที่ เก้าสิบแปด เค ครับแต่เหมือนว่าจะเล็งไปที่จุนจุนก่อนแต่ creep หมดมาแบบนี้ครับต้องถอยออกไปครับดึงไปไม่มาฮะ
ดึงไม่ได้ฮะ
โอ้
โอ้
โห
แหมโลโก้เราเป็นช้างแล้วแล้วเกมนี้นี่เป็นช้างแก้เกมด้วยฮะ
ช้างแก้เกมครับเข้าไปด้านหน้าแบบนี้ต้องระวังการดึงเข้าไปในป้อมของฝั่งตรงข้ามครับแต่ว่าเคลียร์ creep เร็วซะเหลือเกินครับสำหรับฝั่งของจีนและคีปะทะด้านล่างทันทีครับตอนนี้ยิงป้อมแล้วครับแต่โดนตัวรีมิครับกดดิวโนอิคารีครับเอาแค่ป้อมก่อนครับแต่เหมือนว่าจะไม่เอาแค่เจ็บครับเอาถึงตายเลยครับ
ดีพี่ครับ โอ้ปากขังตัน สวย
เก้าสิบแปด เค ลงไปนอน
ไม่มีตัวแทงแล้วครับเอาหนานวานนะ
และป่าสตาร์ทไปหนานหวานครับหนานหวานยิ่งโดนหนักครับแต่เชลลี่เข้าไปอยู่กลางวงแต่เอาตัวรอดกลับมาได้แต่ดับเบิลโอเทก็โดนแรงจริงๆครับต้องระวังเรื่อง damage ของฝั่งตรงข้ามเช่นกัน
เมื่อกี้ ดับเบิลโอเซเว่นเอ็กซ์ โดนเชอรี่เอา stack มาให้ฮะ
ใช่ฮะโอ้การ การพก stack ของเฟนิกซ์แล้วเดินไปเดินมาในในใน team fight ของตัวเองไม่ไม่ควรเลย
เมื่อกี้นี้โดนอะไรแรงไปดูอีกทีนึงอ๋อเชอรี่พกมาด้วย
อืม
อืมแล้วเหมือนเกมนี้จะเป็นทางด้านของรีแลกซ์ออกมานะ
แต่ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ป้อมด้านในเพราะฉะนั้นยังวางใจไม่ได้ครับและมีโอกาสที่จะพลิกไปพลิกมาเนี่ยหรือสุกทั้งสองด้านได้อยู่
คืออะไรฮะ
ครับจะเฉลยไปแล้วครับเมื่อกี้
อ๋อแต่นี้เล่นเองตบเองเลยนะ
อ่า ใช่ครับเกมมันเครียดฮะต้องเล่นเองตบเองฮะ
สิบห้าต่อสิบห้าอยู่ตอนนี้ครับการเงินนี้ใกล้เคียงกันเลยนะฮะเข้าสู่นาทีที่สิบเจ็ดครับแต่ในเรื่องของรูปเกมต้องบอกว่าไทยแลนด์นั้นได้เปรียบอยู่ครับตอนนี้ เราเปลี่ยนมาจากในโซนเอเชียไหมมันเช้าไปนะผมว่า
นี่แหละเช้านี้เราช้าตอนนี้กำลังเช่าชาร์จอยู่แต่เลือดเหลือน้อยแล้วฮะเอาแล้วสกัดไปเล็งที่เชอรี่ซึ่งเป็นตัวหนาครับและงัดมาจังหวะนี้สตันต่อครับตีตีแบบต่อเนื่องครับแต่ว่าเนี่ยตรงฝั่งของจีนเนี่ยเรียบร้อยฮะโอ้โหเหมือนเพื่อนจะเข้ามาแต่เหมือนจะไม่ทันรีมิกมาตรงกลางกดรีเดอร์คลีสตันไปสามและเชอรี่ไล่ยี่เชนออกไปครับได้ป้อมตรงกลางไปแล้วเรียบร้อยสำหรับไทยแลนด์ครับแต่เหมือนว่าจะไม่ประมาทแต่ตัก
โอ้ดู โดน เรียบร้อย รีมิกเข้ากลางครับ ได้ป้อม ยิง ยิง
เก้าสิบแปด
ยิง
เค ครับไม่สามารถจะทนทาน damage ได้ครับถอยออกไปฮะเอาแล้วครับตอนนี้ไทยแลนด์ไปที่ด้านล่างต่อครับยี่เชนตายครับสำหรับจีนครับตอนนี้ไทยแลนด์วิ่งเข้าไปพยายามจะฆ่าต่อเนื่องครับและบอกเลยตอนนี้เมื่อมังมีมากมายมิดหมายมองเมื่อมองมิดมองหมูหมูหมาเมื่อไม่มีมิดเมินเมื่อมองว่าเมื่อมอดมองหมูหมาไม่มามองตายหมดทุกทุกคนครับสำหรับจีน
รีมิกด้านล่างฮะ สวย ยาวไป สุดยอดนะ
โอ้เรียบร้อยครับเกมแรกจบไปฮะไทยแลนด์นำหนึ่งศูนย์ครับ
ไทยแลนด์นะ ไทยแลนด์ ไทยแลนด์โอ้ดูครับคุ้มค่ากับการตื่นเช้า
อืม